เกินครึ่งคันรถสิบล้อแล้วนะคะ ก็เลยเหลือนิดหน่อยวันนี้ค่ะ เหลือเท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็ในรถสองคัน ก็เดี๋ยวก็น้องมาใหม่ค่ะนะคะ ก็ ในโกดังก็เหลือนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ น่าจะ ส่งไม่กี่วันก็หมดสามวัน สามวันหรือสี่วันค่ะ ตอนนี้ก็ออเดอร์อาจจะน้อยลงมานิดนึง ค่ะแล้วจะมีนี่นะคะ ใส่รถไว้เรียบร้อย ตอนนี้ที่โรงงานเขาตุนไว้เยอะไหมพี่ถาวร
ยืนเยอะเยอะเยอะ
เยอะเลย ตุนไว้กี่คันเห็นแล้วแปดคันรถสิบล้อ
อ่า แปดคันแปดคันรถสิบล้ออยู่
ค่ะก็รอโครงการอนุมัติเดี๋ยวพอดีเลย โครงการนี้ประมาณสี่แสนกว่าห้าแสน ก็คิดว่าจะได้รับใช้บริการ นี่นะคะ
ปุ๋ยดี
ปุ๋ยดีอ่าเนี่ยปุ๋ยดี พี่ถาวรบรรทุกมาให้ยาวนานสิบห้าปีค่ะ แต่ว่าบรรทุกยี่ห้ออื่นด้วยก็ยี่เกือบยี่สิบปี นี่นะคะ ชมบริษัทค่ะ ชมบริษัท นะคะ บริษัทอลังการค่ะ นี่นะคะ ปุ๋ยเตรียมออเดอร์ ก็เดี๋ยวก็จะส่งอย่างรวดเร็วบริการส่งเมื่อวานไปไปถึงเยี่ยมจริงๆค่ะนะคะ
เยี่ยมจริง
นี่นะคะ เตรียมส่งค่ะ ทุกวันก็จะ ส่งปุ๋ยเมื่อวานส่งถึงสิชลเลยนะคะ กลับมาตีหนึ่งกว่าค่ะ
อ่าพอแล้วโอเค
โอเคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงรวยมั่นใจนะคะ แล้วก็หาเงินหาทองในยุคโควิดค่ะ เลี้ยงลูกส่งลูกไปเรียนที่ไหนก็ขอให้สำเร็จให้มีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือใช้เหลือสร้างบารมีทุกประการได้เถิด
โอเค